แต่มันจับหางแค่แต่เราไปทันทีถอยหลังไปแล้วแต่มันดึงมันออกไปดึงมันดึงมันทิ้งตัวมาทันทีจะช่วยกันโอ้โห ช่วยกันทันที ทิ้งตัวเรียบร้อยจระเข้นะครับโอ้โหตั้งรับแต่ยังรับผลออกไปทางหน้าถอยหลังมาทันทีแต่มันดึงมันทิ้งตัวมาทันทีช่วยกันทันทีมาทางหน้ามาใจซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเข้ามาเฉยปักไก่ตองปักไก่ตองไม่ตัดคอขาดเลย เอาละครับไปแล้วครับจับหางแค่แต่เราไปแล้วก็ดึงมันออกไปทิ้งตัวลงไปทันทีช่วยกันทันทีโอ้โหจระเข้กระโจนเข้าหามาแล้วถอยหลังมานิดนึง เอาละครับผลออกมาทางซ้ายถอยออกมาแต่จะมาจับหางแค่แต่เราก็ดึงมันออกไปทิ้งตัวลงไปทันที ช่วยกันโอ้โห เอ้ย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 เอาละครับ จับซ้ายก็จระเข้ซ้ายขวาก็จระเข้เอาละกันนะครับลอยน้ำหนีออกไปลอยน้ำหนีออกไปว่ายน้ำหนีออกไปนะครับดื่มด่ำดื่มด่ำดื่มด่ำเอ้ยปีตัวกันดีโอ้โห เอาละครับเราแค่บิดตัวถอยหลังไปนิดนึงเอ้ยบิดตัวบิดตัวอีกแล้วโอ้ย ไอ้ทองไอ้ทองไอ้จะมาจับหางกันบิดตัวกันคอขาดเลยเอ้ยมาหาใครมาไอ้ทองมาไอ้ทองเอ้ยที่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 บ้านดวนใหญ่มาหาใครฮะ หาตะเภาแก้ว ตะเภาแก้วคืออะไร โอ้ตะเภาทองโอ้โหตะเภาแก้วตะเภาทองนั่นเหรอโอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้สารวัตรเอาไปซุกซ่อนไว้เหรอไม่มีเฮ้ยไหนไหนไหนมีไหมเห็นไหมเห็นไหมเอามองหาซ้ายขวาบนไปเสื้อแดงเสื้อเขียวเสื้อสีน้ำเงินก็มีมีไหมใช่ไหมเป็นบอ เห็นบ่เห็นบ่เฮ้ยซ้ายขวา ไม่มีโอ้ไม่มีครับไม่มีนะครับไม่มีบอกแล้วบอกว่าไม่เชื่อไม่มีไม่ต้องไปตามหาที่บ้านดวนใหญ่ไม่มีโน่นเห็นอยู่โน่นเว้ย ข้างสถานีรถไฟคลองแกงโน่นอำเภอนาบอนนครศรีธรรมราชหัวหยองหยองดำดำใส่ปลอกแขนหลายๆเห็นบอ อะไร คนบ้า โอ้ถึงว่าเนี่ยโอ้ยหาขวามันไหนเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบปกติเป็นสี่คนบ้า เอาละครับได้จะมาแล้วจับหางเนี่ยเราไปวนออกไปวนออกไปเออวนออกทิ้งตัวเราไปทีซ้ายกันทีเข้าน้ำน้ำกระจายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเข้ามาเสมอเข้ามาเสมอปักให้ต่อปักคำหน่อยเอ็นตะแขนเอ็นตะขาขาโกขาเขียด เอาละครับตั้งรับอยู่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 โอ้ยโอ้โหได้จะมาแล้วตามไปติดตามไปติดไอ้สูงเข้าไปโอ้ยไอ้สูงเข้าไปโอ้โห เนี่ยนะครับผมถูกใจครับการต่อสู้กันนะครับนะครับก็ นะครับจะห้ามหันก็เป็นตาตายเหมือนกับในภาพยนตร์เหมือนกับในหนังละครสารคดีต่างๆคงเป็นไปไม่ได้กันนะครับไม่มีเทคนิคถ่ายทำกันนะครับก็เป็นการแสดงความสังเกตสังเกตให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ แล้วครับชมจากเราอ่ะอ่ะนับปัญญาแค่ต่อนะครับนับปัญญาแค่ต่อกันไปเลยนะครับมานะครับมาปากใหญ่ๆอย่างนี้กันนะครับมีฟันกี่ซี่นะครับมีฟันกี่อันกันนะครับมานับปัญญาแค่ต่อกันไปเลยกันนะครับ ได้เท่าไหร่บอกท่านผู้ชมด้วยครับโอ้โหนี่นะครับปากยาวๆอย่างนี้ครับมีฟันกี่ซี่มีฟันกี่อันกันครับได้เท่าไหร่บอกท่านผู้ชมด้วยกันนะครับ นะครับข้างล่างข้างบนนะครับอย่าลืมเคี่ยวเพชรเด็ดขาดนะครับอย่าลืมเคี่ยวเพชรเด็ดขาดกันนะครับ แต่ตอนท่านผู้ชมด้วยกันนะครับนี่นะครับใช้นิ้วกันแล้วแต่ไปทีละซี่ ทีละซี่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 กันครับผมว่าแต่ไปแล้วนะครับข้างล่างข้างบนข้างบนข้างล่างได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่บอกท่านผู้ชมด้วยนะครับบอกท่านผู้ชมด้วยโอ้ย อ่าแล้วครับข้างบนนะครับได้เท่าไหร่ครับข้างบน ข้างบนได้สามสิบสามซี่ แต่ข้างล่างนะครับก็ได้สามสิบสามซี่เหมือนกัน เอาละครับเชือกเพชรมีแปดซี่ ข้างล่างสี่ ข้างบนก็สี่ ฟันก็สี่กันเออฟันสลับกันฟันสลับกันโอ้ยอย่าไปถือสาหาความทำไมเด้อกับบักหน่อยๆโอ้ยจะมันจองหองได้เป็นตะสร้างแต่เป็นหน่อยๆจังสี่เพื่อกับโหสี่โหเซิร์ฟันซี่กันผมซี่กัน ฟันสลับกันสลับกัน กับเบิร์ดหลายมันทำมันเกิดมามันสิไงบอกมันจะเป็นเอาใหม่ไปใส่มาแข่งมาแข่งเห็นใช่ไหม อ่ะแล้วครับจับตัวจับตาชมนะครับจากรายการต่อไปกันครับทีนี้กันนะครับแล้วครับจับจระเข้อุ้มจระเข้ขึ้นมาโชว์กันนะครับดังในรูปดังในภาพโฆษณาประชาสัมพันธ์กันนะครับให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับให้จับตาดูจับตาชมกันนะครับ อ่ะแล้วก็มองเห็นกันนะครับเป็นตะปุ่มตะปุ่มนะครับที่ต้นคอของจระเข้อยู่นั้นนั่นคืออะไรของจระเข้นะครับที่เป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่นั่นกันนะครับนะครับตรงนั้นกันนะครับเขาเรียกว่าก้อนขี้หมากันนะครับหมาขี้ใส่คอจระเข้ตอนไหนเวลาไหนพศไหนคศไหนไม่มีใครทราบได้เป็นตำนานเล่าขานกันมาเขาจับตรงนั้นเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วก็แขนสอดเข้าไปใต้ขาหน้าของจระเข้ได้จังหวะสปริงตัวขึ้นมาทันทีได้จังหวะนี่นะครับขึ้นมาแล้วกันนะครับนี่นะครับโอ้โห แล้วก็หมุนไปแล้วก็หมุนไปแล้วก็หมุนไป วาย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  อ๋อจระเข้ไม่ใช่วาย อ่าแล้วครับตัวที่สองตามขึ้นมาติดๆให้พี่น้องได้เห็นกันจะๆแจ้งๆครับจากจระเข้เทแล้วครับเขินมาแล้วครับอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องได้เห็นได้ชมได้จังหวะเร็วได้จังหวะแล้วครับหนึ่งสองสามแล้วก็เขินมาเตะแล้วครับสวยสวยงามงามโอ้โห แล้วก็ยืนจังก้านะครับโอ้โหกลางบ่อกลางเวทีครับโอ้โหมาเป็นแกงโก้เหล่าขาวสองแพงหอให้น้ำนี่เด้อ โอ้โหเนี่ยนะครับแล้วก็หมุนไปแล้วก็หมุนไปกันนะครับนะครับให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับอุ้มจระเข้ขึ้นมาโชว์กันนะครับ ดังในรูปดังในภาพกันนะครับให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ แล้วครับก็ผ่านสายตาบรรดาท่านผู้ชมกับแฟนกันนะมาแล้วครับพ่อจ๋าแม่จ๋าน้องจ๋าหนูจ๋ากันนะครับมาแล้วครับชมจากต่อไปรายการต่อไปกันนะครับให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับทีนี้กันนะครับอ่ะนะครับเขาจะอ่ะนะครับทีนี้กันนะครับอ่ะนะครับจะโจปากจระเข้กันนะครับนะครับงานขึ้นมาแบบพิสดารให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับอ่ะนะครับสไลด์จูบปากจระเข้กันนะครับงานขึ้นมาแบบพิสดารให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับอ่ะแล้วครับชมฉากนี้แล้วกันนะครับมาแล้วครับฉากต่อไปกันนะครับเขาจะเอาหัวหรือว่าศีรษะกันนะครับหรือว่านอนทับหลังจระเข้กันนะครับให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ นะครับจับตัวจับตาชมนะครับนะครับจากในรายการนี้กันนะครับสไลด์จูบปากจระเข้นะครับให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับนะครับจับตาดูจับตาชมกันนะครับนะครับ
สิบบาท ได้สิบบาท
ได้จังหวะแล้วครับจระเข้อาปากรออยู่บนเวทีตามท่าหาจังหวะหนึ่งสองสามแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปทันทีเลยครับโจทันทีแล้วก็โจแล้วโจแล้วโจแล้วกันกันไปได้กันไปแล้วก็ยกมือขึ้นมาบายบายกันนะครับนี่แหละครับโอ้ เนี่ยนะครับดันไว้นะจ๊ะดันไว้ดีแล้วครับโอ้โห โอ้โห นะครับสุดยอดมากครับสไลด์จูบปากจระเข้งัดขึ้นมาให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าน้องจ๋าหนูจ๋าครับมาครับชมฉากต่อไปรายการต่อไปนะครับทางทีมงานเห็นเวลาแก่สมควรนะครับเราก็จะจัดเป็นฉากอำลากันนะครับจัดเป็นฉากสุดท้ายรายการสุดท้ายกันนะครับในค่ำคืนนี้กันนะครับนะครับนอนเอาหัวเข้าไปในปากจระเข้อีกหนึ่งท่านนะครับนอนบนหลังจระเข้จัดเป็นฉากอำลากันครับสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับนะครับฉากนี้รายการนี้กันนะครับจัดเป็นฉากอำลากันนะครับผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้อาจจะไม่ได้ไหลเท่าที่ควรสิบนิ้วน้อยๆของทีมงานทุกชีวิตก็กราบขอประทานอภัยกันนะครับนะครับฉากไหนถูกอกถูกใจก็ฝากไว้ในความนะครับท่านผู้ชมจ๋านะครับสนใจติดต่อโชว์ตังนะครับสนใจติดต่อโชว์ตามงานต่างๆศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง สอง เก้า สาม ห้าบ้านไร่เจริญตำบลดานใหญ่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ นะครับนะครับจากตัวอย่างชมจัดเป็นฉากสุดท้ายรายการสุดท้ายสวยสวยงามๆนักแสดงหนึ่งท่านหนึ่งคนจะนอนบนหลังจระเข้นักแสดงหนึ่งท่านหนึ่งคนจะเอาหัวเอาศีรษะเสียบเข้าไปในปากจระเข้จัดเป็นฉากอำลากันนะครับได้จังหวะทั้งคู่ทั้งสองท่านสองคนได้จังหวะนอนตะแคงลงไปแล้วก็เอาหัวเอาศีรษะยกมือขึ้นมาใหม่ๆสวยๆงามๆได้จังหวะหนึ่งสองสามได้จังหวะหนึ่งสองสามแล้วก็เตะพวกเข้าไปแล้วก็ยกมือขึ้นมาใหม่ๆสวยๆงามๆจัดเป็นฉากอำลาขอเสียงขอเสียงตบมืออำลากันหน่อยครับ ครับขอบคุณครับ